สวัสดีครับ มาพบเจอกันอีกแล้วกับอีสานไกลถิ่นเนาะครับ วันนี้จะพาพี่น้องไปเบิ่งป่าในทะเลทรายครับผม มันเป็นตุ้มยัง
ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ทะเลทรายนะครับ
ป่ามันบ่ใหญ่
มันมีต้นไม้อยู่
แบบสารคดีครับมื้อนี้ สิพาเข้าไปเบิ่งนี่ครับ ปึ๊บ นี่คือเขาปลูกข้าวบาเล่เนาะครับนี่
ตายหมดแล้ว
กว้าง ตายหมดแล้วครับนี่ ข้าวบาเล่ อะไร กิ้งก่าเหรอ
ไม่ใช่ นี่นี่
ไหน
เหมือนแย้เลยไหม เขาเรียกอะไร นี่นี่นี่
นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ ตัวอีหยังไสนี่ตัว
นั่นน่ะ อีหยัง
บ่ฮู้
เหมือนแย้เลยนะ นี่
แย้ อันนี้บ่ที่เจ้าว่าแย้น่ะ
เนี่ย เออ เข้ารูไปแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ตัวอะไร นี่นะครับ ป่าครับ พาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในจะเป็นแนวใด ว่าสิมีสัตว์หยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ มีเสือกะโตไผโตมัน นี่นะครับ สัตว์มักลี้อยู่นี่นะครับ เข้าไปเบิ่งครับว่าสิมีหรือบ่มีเนาะ มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อบรรยากาศครับ เลิกงานแล้วครับ
วันเสาร์
วันเสาร์
รีบทำแล้วเลิกได้
ตุ้มสำรวจอธิบาย
ทางหนูด้วยนะ
ทางหนู รูหนูครับนี่ มีทางเข้าไปนี่ครับ หนูหลายครับประเทศนี้ เห็นมันก็มาลี้อยู่นี่นะ เห็นไหม
เอาแน่ อย่าดังนะ เกิดเสือกระโจนขึ้นมาทำไมเนี่ย โอ้ ดูดิ มีซากอะไรด้วยนะ
ซากนก
นกมัน
เสือ อะไรมัน พวกเสือไฟเสือดาวแหม มันเข้ามาจับนก นกเขามานอนอยู่นี่ นี่ครับ ต้นไม้ครับ บรรยากาศวังเวง
ที่บ้านเราเรียกอะไร ต้นสนเนาะ เอ้ย ไม่ใช่
ต้นอะไร
สนเหรอ เอ้ย ไม่ใช่
ไม่รู้ครับ ระวังนะ ระวังเสือนะ เดี๋ยวอ้อมไปเข้าพัก เฮ้ย โอ้ กะปอมพี่น้องเอ้ย แล่นไปแล้วบ่เห็นซะเมื่อกี้นี่ ไหนล่ะ วิ่งเข้าไปในนี่ เขาวิ่งเข้าไปในรูนะ กะปอมประเทศอิสราเอล
ตัวมันอยู่เนี่ย
เอาย่างลองเบิ่ง หลังเทื่อสิได้เห็นโตกะปอมอิสราเอลเป็นจังใดเนาะครับ น้องทางบ้าน
ดูได้แต่ห้ามจับ
ดูได้แต่ห้ามจับ
อิสราเอลเขาห้ามจับสัตว์นะครับ ผิดกฎหมายของเขา
เฮ้ย อะไรเนี่ย
กฎหมายแรง
อะไร เสื้อหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ พวกมาทิ้งมั้ง
อ๋อ
เพราะว่าสัตว์ป่าที่นี่เขาสงวนหมดนะครับ
กินบ่ได้ครับ ได้แต่ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง เป็นสารคดีเนาะครับ เข้าเที่ยวป่า โอ้ มาผูกเปนอนเล่นอยู่นี่ อันนั้นเนาะ เย็นเนาะ จะว่าบ่
ใช่ ใช่
เย็นๆ เลย นี่ไง
อันไหน
ขี้เสือเลยนี่ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เบิ่งพี่น้อง มันเอาซากนกมากินไหม บ่ครับ ข้างในมีแต่ปีกกระจัดกระจายหมดเลย นี่แหละขี้เสือไหม
ไหน เมื่อกี้มันวิ่งมาจากทางไหน
นู้นวิ่งมานู้นกิ้งก่านะ เข้าป่าครับ เข้าป่าส่องสัตว์ แต่บ่ได้เอาไปกินครับ เอามาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ
ถ้าเกิดมันมีตัวอะไรนี่มันกระโจนใส่เราได้นะเนี่ยเนาะ
ได้ดิ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
รกเลยนะ
อะไรดำๆ
งูมีไหม งูมีไหม
มีดิ งูน่ะ งูสิงก็มีนะ เหมือนบ้านเราน่ะ
เหรอ
ผมเห็นครั้งหนึ่งอยู่
แต่ผมเพิ่งมาได้ 3 เดือนก็ต้องถามไปก่อน
ถามไปก่อน
กว่า
มีกิ้งก่าพี่น้องเบิ่ง
อยากจะเห็นกิ้งก่า เขาบอกว่ามันไม่เหมือนบ้านเราไม่ใช่เหรอตัว ใช่ไหม
ไม่เหมือน
เดี๋ยวจะให้คนที่บ้าน
อะไรคนที่บ้าน
ไม่ จะได้รับชมไงว่ากิ้งก่าอิสราเอลมันเป็นยังไงไง
เออ ต้องหาก่อน
ใช่
จะหาให้มันเห็นไหมเนี่ย
มันหาไม่ได้ไง
ช่วงฮ้อนนี่แหละครับ มันออกครับ นก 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 นกอีหยังวะ บินเข้านี่
อะไร นกเหรอ
นก นี่แหละครับ บรรยากาศเนาะ โอ้ มาผูกเปนอนเล่นอยู่นี่เนาะ
โอ้ย เย็นสบายเลยเนี่ย
เย็นสบายเลยนี่ ไกลแคมป์ครับพี่น้องเอ้ย ให้แม่นใกล้แคมป์ก็สิมาตั้งซุ้มอยู่นี่อยู่ดอกครับ
ใช่ ใกล้แคมป์
อันนี้อยู่ในทะเลทรายครับผม หาเลาะ ย่างเลาะเบิ่งตีนป่า เพื่อเห็นกิ้งก่า
ใช่ครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มออกหากินแล้วมั้งกิ้งก่า
ใช่ไหม มันเริ่มร้อนแล้ว ให้พี่น้องนี่เห็นจักโตบ่ โอ้ เย็นครับ เข้าไปในครับ
ต่างจากข้างนอกเลยนะ
โอ้ แดดแฮงครับ ยิบยับ ยิบยับ ยิบยับอยู่ครับผม
เริ่มร้อนแล้วครับที่
เริ่มร้อนแล้ว
เริ่มเข้าฤดูร้อนแล้ว ต่อไปก็จะร้อนมากๆ เลยใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าผมเพิ่งมา
งานก็หลายครับ ยามฮ้อน
ยังไม่เจอความร้อนนะครับ
นี่เราหากะมาแล้วยังบ่เจอความร้อน ผมมาได้สิครบ 3 ปีแล้วครับ พุ่ม
อุ้ย โอ้ย
หยอก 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 ไม่ตุ๊บขาสั้น นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศต้นไม้ต้นสน ต้นใหญ่เติบเนาะนี่ ย้านแต่งูเลยเด้อ อย่าโดดสักคอกันเด้อ เฮ้ย อิหยังวะ
มีเหรอ
ไม่รู้อะไรวิ่งควับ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 ไป บ่ฮู้จักอีหยังแหม ตกใจหมด
เจอแล้วบ่ วิ่งไปทางไหน
วิ่งไปนั่นเลย น่าทางจะตัวใหญ่นะผมว่า ไม่รู้อะไร
เหรอ ว่าแล้วมันต้องมีอะไร ดูมันรกด้วยนี่
เป็นพังพอนหรือเปล่า
น่าจะใช่ เพราะอิสราเอลมีสัตว์เยอะนะครับ
โอ้ น่าบ่เห็นโตนะ เห็นโตให้พี่น้องเบิ่งอยู่ จักโตอีหยังผมก็ยังบ่เห็น ได้ยินแต่เสียงแล่น แต่บักดังเนาะครับ
แต่อิสราเอลนี่สัตว์เยอะนะครับ แต่เขาสงวน
สงวนครับ
ห้ามจับ
ห้ามจับ
ถ้าเกิดเราจับนี่ก็ผิดกฎหมาย โดนส่งกลับบ้านเลยนะครับ
ไม้แรงนะ เข้าไปนั่งเล่นอยู่ป่าไปครับ ไว้เย็นๆ จอบเบิ่งสัตว์ พี่น้อง โอ้ เย็นหลายครับอยู่นี่ พี่น้องเอ้ย ให้ผู้ใหญ่ตุ้มกล่าวว่าการมาการอยู่เป็นจังใดเนาะครับ ให้พี่น้อง ให้ลาวบรรยายให้ฟังครับ
โอ้
ครับ มาชมป่าเนาะครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะครับ โอ้ เย็นเนาะ
นะ เย็นนะ เดี๋ยวก็หน้าร้อน อีกนิดเดียว ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วครับ
นิดเดียว เป็นจังไดมาได้ 3 เดือน ครบ 3 เดือนเต็มแล้วบ่
3 เดือนเต็มเลย เมื่อวานที่ 9 มาวันที่ 9 ก็
วันที่ 9 เมื่อกี้นี่ครบ 3 เดือนเต็ม
9 ธันวาครับ
เป็นจังได๋ ฝากพี่น้องทางบ้านเพิ่นเนี่ย ความรู้สึกเป็นจังได๋ พอมาตาเก็บเงินได้อยู่บ่
ก็พอจะเก็บเงินได้อยู่ครับ เพราะว่าก็จากเปรียบเทียบที่บ้านก็ 30,000 40,000 ก็ถ้าเกิดส่งกลับบ้านก็พออยู่ได้นะครับ
ครับผม
แล้วแต่เดือน ช่วงหน้าหนาวที่ทำงานของผมนี่จะ
<coughs>
ไม่ค่อยได้มีงานนะครับ
ครับ
แต่ก็พออยู่ แต่ช่วงหน้าร้อนก็จะมีโอ ก็พออยู่ได้ครับ
พออยู่ได้
ครับ
สบาย การเป็นอยู่เป็นจั่งใดก็โอเคอยู่เนาะ
โอเคอยู่ครับ
นี่แหละครับ ชีวิตคนเมืองนอกเนาะ มาแล้วครับ บ่มีปัญหา บ่ได้ยากอีหยังหลายดอกครับ คันได้มาแหละ
แต่หลักๆ ก็ยารักษาโรคเอามาหลายๆ เพราะว่าเรามาทำเกษตรนะครับ
ผมก็มาได้ก็ 2 ปี กำลังจะเข้า 3 ปีแล้วนะครับ อีกบ่นานก็ได้ครบแท็กกลับบ้านแล้วครับผม ใช่ไหม
ใช่
โอ้ เย็นพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า
คลิปหน้า
คลิปนี้ ติดตามพามาสำรวจเบิ่งป่า มานั่งเย็นๆ เบิ่งเนาะครับ เบิ่งบรรยากาศซื่อๆ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกันเนาะครับ ว่าเฮาไปเฮ็ดหยัง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้นะครับ
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ